สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้รถตู้มือสองนะครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมช่องของผมนะฮะท่านใดที่กำลังมองหารถตู้มือสองนะครับ มาไม่ผิดช่องแล้วนะฮะกดติดตามกด Subscribe ช่องไว้ได้เลยนะครับ ช่องนี้จะมีแต่รถตู้มือสองนะครับ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบจุใจทุกวันเลยนะครับ ช่วงหกโมงเย็นนะฮะผมจะอัพคลิปใหม่ให้ได้รับชมกันทุกวันเลยนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับด้านหน้าของผมและท่านผู้ชมนะฮะเป็น Toyota Commuter นะครับ สามจุดศูนย์ ดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเกียร์แมนนวลคันนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมทั้งคันนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าสี่แถวนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เป็นเดิมโรงงานเลย คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดลง detail กันนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชม พาดู body รอบคันกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลง detail กัน สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวรถหน่วยงานนะครับท่านผู้ชมนะฮะรถหน่วยงานปลดประจำการมาปลดระวางมานะครับ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะฮะและที่สำคัญนะครับ เดิมทั้งคันเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังหารถนะครับรถตู้ไม่ว่าจะเป็นเอาไปทำ วี ไอ พี นะครับทำเป็น camper van อะไรต่างๆนะฮะคันนี้เหมาะมากๆนะครับ เนื่องจากว่าเลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะครับ และเป็นรถมือเดียวจากหน่วยงานนะครับ เดิมทั้งคันเหมาะแก่การเอาไปรื้อนะครับไปทำนะฮะและที่สำคัญนะครับคันนี้ยังสามารถฟรีดาวน์ได้อีกด้วยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับฟรีดาวน์รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ เพียงแค่ท่านผู้ชมนะครับ เตรียมเงินมาในส่วนของค่าประกันภัยนะฮะประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ค่าดำเนินการจัดโอนประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเบ็ดเสร็จนะครับท่านผู้ชมเตรียมเงินมา สี่หมื่น กว่าบาทนะฮะรับรถกลับบ้านได้เลย ประมาณนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวพาดู body รอบคันอีกนิดหนึ่งนะครับรถนะครับจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับซอยเสรีไทยซอยเจ็ดสิบถ้าท่านผู้ชมสะดวกนะครับที่จะเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะครับมาได้เลยนะฮะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับวิ่งเข้ามาซอยเสรีไทยนะครับซอยเจ็ดสิบวิ่งเข้ามาสุดซอยเลยนะครับแล้วก็มาถามหาผมเซลเต้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูรถนะครับที่นี่นะครับมีสต็อกรถตู้มากกว่าห้าสิบคันเลยนะฮะถ้ามารับรองได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะหรือท่านใดนะครับไม่สะดวกเดินทางที่จะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับสามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ด้านล่างผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า โทรมาได้เลย หรือว่าจะเป็นการ add ไลน์ที่เบอร์ก็ได้เช่นกันนะครับเบอร์ผม add ไลน์ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาลง detail กันเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวขอพูดในเรื่องของราคากันก่อนเลยนะครับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับดีเซลเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สอง พันสิบเจ็ด นะฮะเลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โลนะครับเป็นรถมือเดียวรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับอ่ะ detail ด้านหน้านะฮะไฟไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับหลอดฮาโลเจนนะครับโฉมนี้นะครับหรือที่เรียกกันว่าโฉมหน้าสั้นหลังคาสูงโฉมหน้ากันดั้มนั่นเองนะครับในส่วนของกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะฮะค่อนข้างสวยงามเลยไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับโลโก้โตโยต้าด้านหน้านะครับถือว่าคมชัดสวยงามแบบนี้นะฮะสีสันของตัวรถนะครับตัวสี body สวยงามนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะครับตรงนี้มีระบุอยู่ในสัญญาด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าซื้อไปนะครับไปตรวจเจอนะว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับตรงนี้นะครับทางเรานะยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูด้านหน้าก่อนสักนิดนึงนะครับโครงสร้างด้านหน้านะในส่วนของแก้มด้านขวานะครับตรงนี้ดูได้เลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับรอยแต้มซิลิโคนทางมะพร้าวตรงนี้อยู่ครบเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับเป็นรถมือเดียวรถหน่วยงานปลดระวางมานะท่านใดกำลังมองหานะครับเป็นรถเดิมทั้งคันเลยจะเอาไปทำเป็น camper van นะฮะหรือว่าจะเอาไปทำเป็น วี ไอ พี เหมาะสมมากๆนะครับสำหรับคันนี้อ่ะแก้มด้านซ้ายนะครับน็อตไม่ขยับโครงสร้างด้านในนะครับดูได้เลยเดิมโรงงานทุกจุดจริงๆนะครับในส่วนของเหลวก็อยู่ในค่าที่เรียกว่ามาตรฐานเลยนะครับรอยแต้มรอย mark ด้านในอยู่ครบแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมคานหน้านะครับท่านผู้ชมดูได้เลย ดูกลมๆนะครับคมกริบแบบนี้นะฮะในส่วนของคันหน้าแบบนี้นะครับ ดูกลมนะแบบนี้ไม่มีงัดมีดึงมาแน่นอนนะครับรอยแต้มรอย mark ยังอยู่แบบนี้นะฮะในส่วนของไฟหน้าก็กิ๊บล็อกนะครับไม่มีแตกหักเลยนะฮะสภาพค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะเลขตัวถังรถนะครับก็เป็นตรงกับในเล่มเลยนะครับตรงนี้หายห่วงได้ไม่ได้มีการตัดต่อมาแน่นอนนะครับอ่าถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอินเตอร์กันบ้างนะครับอาจจะมีล้มบ้างนิดหน่อยนะครับในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะฮะล้มก็แจ้งว่าล้มเลยนะครับดูได้เลยนะฮะสภาพประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับเดี๋ยวถัดลงมาด้านล่างนิดนึงนะในส่วนของหม้อน้ำนะครับตรงนี้ อ่ะจะเป็นส่วนที่จะโดนหินดีดค่อนข้างเยอะนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่รับได้นะครับแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะครับทะเบียนได้ไปเลยนะครับเลขสามหลักแบบนี้นะฮะฮอนฮูถอฐานเจ็ดหนึ่งสี่นะครับได้ทะเบียนนี้ไปเลยในส่วนของฝาหน้านะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบแบบนี้ฝาเดิมแน่นอนนะครับเดิมทุกจุดเลยคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราถัดกันมาเลยนะครับเดี๋ยวพาดู โครงสร้างด้านในด้วยนะครับ พาดูโครงสร้างด้านในด้วยแชสซีนะครับเดิมๆนะฮะดูได้เลยนะครับด้านในรอยแต้มทุกอย่างยังอยู่นะครับไม่เคยมีการงัดแงะแกะเกาแต่อย่างใดนะครับปั๊ม อา ก็ยังอยู่นะฮะโครงสร้างด้านในต้องบอกว่าเดิมทุกจุดเลยนะครับตรงนี้นะฮะ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ตัวเส้นสันเหลี่ยมคมของตัวรถนะครับท่านผู้ชม ชัดเจนนะครับสวยงามแล้วก็ในเรื่องของ body นะครับ บางเดิมแบบนี้นะฮะผมเคาะทีอันนี้คือกระเพื่อมเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้หายห่วงได้เลยนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะฮะ ในส่วนของภายในนะครับ ที่ผมแจ้งไปเนาะว่าเป็นรถเดิมนะครับ เบาะผ้านะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปทำต่อนะฮะ ท่านใดจะเอาไปทำต่อทำเป็น camper car เป็น วี ไอ พี นะครับ ได้เลยนะครับ คันนี้เหมาะมากๆนะฮะอ่าเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ท่านผู้ชมดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ภายในเดิมนะครับ ยังไม่ได้มีการบุ นุ่มอะไรมานะฮะเดิมจากโรงงานแบบไหนก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ ดี โฟร์ ดี นะฮะท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับ แห้งๆนะฮะตามรอย จุดข้อต่อต่างๆนะครับ ไม่มีหยดมีเยิ้มแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับ รอย mark รอยแต้มอยู่ครบแบบนี้นะฮะสวยงามนะครับ ตัวถังรถดูได้เลยนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับ รอยเชื่อมต่างๆ เดิมโรงงานแน่นอนนะครับ ในส่วนของแผ่นเพจนะครับ ยังอยู่ดีนะครับ ไม่มีการแกะออกไปนะครับ ไม่มีหลุด อ่าให้ดูโครงสร้างเพิ่มเติมนะครับ รอยเม็ดอาร์คอะไรสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีโดนหนักมาแน่นอนนะครับ คันนี้สวยงามมากๆนะฮะ อยากให้มาดูเองนะครับ ท่านใดอยู่แถวมีนบุรีนะครับ มาได้เลย หรือท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ โทรมาหาผมได้เลย ผมแปะเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะครับ จะโทรโทรมาพูดคุยปรึกษาก่อนได้เลยไม่ว่ากันนะครับ ในส่วนที่สองที่ต้องดูนะครับสำหรับรถเกรด A นะครับท่านผู้ชม ตรงสาย belt ตรงนี้อย่าลืมดูนะฮะจะมีปีผลิตบอกอยู่นะครับ คันนี้ปี สิบเจ็ด นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะให้ดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมต้องแจ้งท่านผู้ชมเลยนะว่าไม่ได้มีการทำสีมานะครับ ในส่วนของทางขึ้นลงบันไดตรงนี้นะฮะจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับรถค่อนข้างสวยงามเลยนะฮะ ไม่ค่อยมีร่องรอยเท่าไหร่นะครับคันนี้ผมแจ้งเลขไมล์ไปยังเอ่ยคันนี้คันนี้ไมล์แปดหมื่นนะท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับสภาพจะสอดคล้องกับเลขไมล์นะครับ ดูตรงนี้ได้เลยนะฮะในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับ ในซอกนะฮะเดิมทุกจุดจริงๆ ท่านใดกำลังมองหารถตู้มือสองไว้ใช้งานอยู่นะครับผมรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โทรหาผมได้เลยเซลเต้ครับอ่ะ เดี๋ยวพาดูด้านในสักนิดนึงก่อนที่จะเข้าด้านในเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับ อ่าโครงสร้างตรงนี้นะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวทางขึ้นลงบันไดนะครับ ตรงนี้สอดคล้องรับกันกับเลขไมล์แปดหมื่นกิโลนะครับร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากๆนะฮะอ่าเดี๋ยวไล่เรียงกันขึ้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชม ดูได้เลยครับรถไม่มีตีลังกามาแน่นอนครับเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้นะครับสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับในส่วนของด้านบนนะครับรางน้ำด้านบนท่านผู้ชม รอยเม็ดอาร์คนะครับสวยๆนะแบบนี้ นะฮะรถไม่มีตีลังกามาแน่นอนนะครับแบบนี้ อ่าไล่เรียงมาเลยนะครับในส่วนของประตูนะครับ ท่านใดนะครับอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมที่ผมไม่ได้พาไปดูนะสามารถคอมเมนต์แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ผมก็ได้เช่นกันนะครับอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมส่งให้นะครับไม่มีปัญหาเลยอ่ะภายในนะครับที่ผมแจ้งไปเนาะว่าเป็นแบบเดิมๆเบาะผ้าสีแถวแบบนี้นะครับในส่วนของเพดงเพดานเนี่ยก็เดิมทั้งหมดเลยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็สะอาดสะอ้านนะฮะเดิมทุกจุดเลยนะครับแบบนี้เหมาะสำหรับเอาไปรื้อทำนะฮะเดี๋ยวให้ดูพื้นด้วยนะครับ อ่าพื้นส่วนนี้สวยงามนะครับแบบนี้เลย อ่ะถัดมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะสำหรับรถตู้นะครับที่นี่อย่างที่ผมแจ้งไปเนาะมีอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ คันเลยนะครับตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับหากว่ายังไม่ใช่รุ่นนี้ที่ต้องการนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ะด้านท้ายนะครับก็สวยงามนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับบอดี้ก็สวยงามอย่างที่เห็นไปเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะตัวนี้นะครับฝาท้ายนะครับตัวโช้คอัพยังไม่มีล้านะครับยังเปิดแบบนุ่มๆอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดู พื้นสักนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้ก็เดิมนะครับส่วนซุ้มล้อยังไม่ได้มีการหุ้มมานะครับทั้งสองข้างแบบนี้นะครับพื้นก็สวยงามสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยในส่วนของกันชนท้ายนะครับท่านผู้ชม กันชนท้ายนะ น็อตนะครับไม่มีขยับนะไม่มีโดนมารอยเม็ดอาร์คยังอยู่สวยๆแบบนี้นะครับไล่เรียงกันมาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะอ่ะถัดขึ้นมานะครับในส่วนของไฟท้ายด้านซ้ายนะอันนี้เป็นแท้เดิมนะครับ เป็นแท้เดิมโรงงานไทยโคอิโตะนะครับแต่นะครับฝั่งขวาคันนี้มีการเปลี่ยนไฟมานะท่านผู้ชม คันนี้มีการเปลี่ยนไฟมานะอ่ะเป็นของ ที วาย ซี นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ผมก็แจ้งให้ทราบกันก่อนนะครับ เพราะว่าตรงไหนเปลี่ยนก็จะแจ้งเปลี่ยนนะตรงไหนเดิมก็จะแจ้งเดิมนะครับในส่วนโครงสร้างด้านหลังรอยเม็ดอาร์คเห็นไหมครับซิลิโคนตรงนี้นิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับ ยาวขึ้นไปเลยนะครับท่านผู้ชมจนถึงด้านบนตรงรอยเชื่อมตรงนี้เลยนะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะฮะท่านผู้ชม อ่ะให้ดูฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับรอยเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้นะครับซิลิโคนนิ่มจิกเข้าตรงนี้หายห่วงได้เลยนะครับยาวขึ้นไปถึงด้านบนเลยตรงรอยเชื่อมอ่ะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับอ่ะดูได้เลยนะครับ หัวน็อตฝาท้ายนะท่านผู้ชม อยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ แจ้งมาได้เลย ด้านบนนี้ปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบนะครับ ในส่วนของ body body ด้านข้างนะท่านผู้ชม บางๆนะครับ อ่าดูได้เลยผม กระเพื่อมเลยนะครับ บางๆบางเดิมเลยนะครับ ตรงนี้หายห่วงได้เลยนะครับ สบายใจได้ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูภายในเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของประตูนะครับ กระจกให้มาเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าคู่หน้าออโต้ตรงนี้เฉพาะคนขับนะครับ พับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้านะฮะในส่วนของซอกด้านในนะครับ พาท่านผู้ชมดูนะครับ สวยงามมากนะฮะ ฝั่งประตูนี้ไม่เคยโดนมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของบันไดทางขึ้นตรงนี้นะครับสำคัญมากๆนะฮะจะต้องสอดคล้องรับกับเลขไมล์นะครับที่ผมแจ้งไปเนาะว่าเลขไมล์แปดหมื่นนะครับท่านผู้ชมดูตรงบันไดทางขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับร่องรอยนะครับ สอดคล้องรับกันกับเลขไมล์นะครับ ไม่มีกอไมล์มาแน่นอนนะฮะบันไดทางขึ้นยังสวยงามขนาดนี้นะฮะ ขึ้นลงน้อยมากๆสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ทำสีแต่อย่างใด ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เกียร์ manual ที่ผมแจ้งไปเนาะอ่าเดี๋ยวผมติดเครื่องนะครับ พาท่านผู้ชมดูภายในสักนิดหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตนะครับ ขึ้นรถแป๊บหนึ่ง อ่ะ อ่ะโอเคนะฮะ ขออนุญาตนะครับ ด้านในนะครับพวงมาลัยก็จะให้มาเป็นสี่ก้านแบบนี้นะครับ เกียร์ manual วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ รองรับการเสียบ ยู เอส บี แล้วก็สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ตัวแอร์เป็นแบบมือหมุน สี่ ระดับ แอร์หลังผม test ให้แล้วใช้งานได้ปกติทุกจุด ถัดขึ้นมาด้านบนม่านบังแดด ฝั่งผู้โดยสารยังไม่ได้มีการแกะเลยอ่ะส่วนฝั่งของคนขับก็อยู่ในสภาพที่สะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวติดเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เลขไมล์ที่ผมแจ้งไปเนาะแปดหมื่นสี่พัน โลนะครับ เครื่องติดง่ายแบบนี้นะฮะรอบเดินเบาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติเลยนะครับ ของลงของเหลวเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะไม่มีปัญหาติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเซลเต้ยินดีให้บริการเลยนะครับ อ่ะ ก็ จบกันไปแล้วนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วผมเซลเต้นะครับ ในส่วนของฟรีดาวน์นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนนะครับ งวดละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะฮะเตรียมเงินมาแค่ในส่วนของค่าประกันภัยเท่านั้นเองนะครับ ยังไงติดต่อเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ คันนี้สวยจริงๆนะครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางมานะครับ ภายในก็เดิมๆแบบที่ผมพาไปดูเนาะแล้วก็เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ แค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ